ครับ สวัสดีครับผมจี๊ดจานรถจ้าบนะครับผมวันนี้มี KUBOTA แอล สองหกศูนย์หนึ่งนะครับ มานำเสนอครับคันนี้เราจัดการล้างทำสีล้อให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่าเรามาดูใกล้ๆครับ คันนี้เปิดไว้ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ได้ตัวรถเปล่านะครับ ตัวรถเปล่าๆนะครับให้ดูดูรอบคันเลยครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมเป็นสีญี่ปุ่นเลยครับ สีแท้เลยทั้งคันนะครับ สีแท้ทั้งคัน แล้วเราก็ทำสีล้อให้ใหม่ นะครับ เราสีล้อให้ใหม่แล้วเราก็เก็บล้างใหม่หมดทั้งคันแล้วครับ ตัวนี้ ทำสีล้อใหม่ยางสวยสี่เส้นเลยนะครับยางดีสี่เส้นเลยครับ นี่มาดูทางด้านหลัง <coughs> เดี๋ยวให้รอบคันรอบคัน ดูรอบรอบคันก่อนนี่ ด้านท้ายตรงไหนไม่สวยเราก็เก็บสีให้นะครับ อืม นี่มาดูมาดู รถท่อนไม่เคยตัดนะครับ ท่อนไม่เคยตัด นี่นะครับ ท่อนไม่เคยตัดเลย ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์นะครับ ไม่เคยตัดนะครับ หัวน็อตยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลยนะครับ ไม่เคยตัด ดูท่อนคลัตช์ครับ ท่อนคลัตช์ก็ไม่เคยตัดนะครับ รถเดิมๆสวยๆครับ เป็น แอล สองหกศูนย์หนึ่ง ครับ ยี่สิบหก แรงม้านะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์สามสูบ พาดูเครื่องยนต์ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็สภาพสวยๆเลี่ยมๆแห้งๆเลยครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ คันนี้เปิดไว้ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรีวิวการขับครับ เดี๋ยวดูการขับ เดี๋ยวมันจะขับให้ดูนะครับ สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเผาหัวเลยครับ ติดเลยครับ ไล่ไล่ ไล่ทีละเกียร์ก่อน ประมาณนี้ครับ ดูไฮดรอลิก ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ ขึ้นลงปกติเลยไฮดรอลิก ใช้งานได้ปกติ ตัว พี ที โอ ตัว พี ที โอ ใช้ได้ปกตินะครับ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มา ดูเครื่องยนต์ครับดูเครื่องยนต์ คันนี้เครื่องดีมากครับ นี่เครื่องดีไม่มีไอระบาย ไม่มีไอระบายเลยนะครับรถขี่ร้อนๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน นี่ครับ น้ำนิ่งปกตินะครับ น้ำนิ่งปกติดูเกจความร้อนนี่ขึ้นมาเกจความร้อนขึ้นปกติครับใช้งานได้หมดเลย ว่าเกจความร้อนขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ครับ ผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ